ชีวิตเกือบพัง
น้องเต่าทะเล
ถูกต้อง
เออ ทุกผักกินหมดเลย เจมีไนน์ล่ะเขาชอบกินอะไรบ้าง
เจมีไนน์ที่เขาชอบกินพวกของทอดครับ พวกคอหมูย่างไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ดูแล้วไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
ผมกินอย่างนี้บ่อยมากผมจะกินแบบโป๊จะกินมาสาย
ใช่ไหม
healthy ผมมาสาย
อืม
unhealthy
อ่า
อ่ะแต่แต่ผมก็ยังมีกินอ่ะของดีๆแบบอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้ผมก็ชอบครับใช่
ค่ะอืมแต่มันก็คืออยู่ด้วยกันได้ มันเป็นอะไรที่ลงตัว กินอะไรก็ได้ แต่ว่ามันกินใจเราอ้า
<laughs>
อ่า
เพราะ
ไม่เคยจีบใครเลย
ยกเว้น <laughs>
แต่เป็นเราล่ะ ถ้าเราเจอคนที่ชอบปุ๊บ
ชอบปุ๊บก็จีบปั๊บเลยครับ
อ่า หันไปทางนู้นไม่ต้องหันไปทางนี้ ตอบใหม่
ชอบอะไร
อ้าว
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้วเราชอบปุ๊บก็จีบปั๊บนะคะ อ่ะโอเคเราไม่อาจจะไม่ตรงกัน X คือปาก O คือตาค่ะ ไปยืนตรงนั้นเลยจ้า
ครับ
อันนี้คือยืนแล้วเนาะพร้อมหนึ่งสองสามเอาลงเลยอ่ะชอบตาเหมือนกัน
ครับ ใช่แล้วครับ
ชอบตาของกันและกัน
ชอบตาของกันและกัน
อ่ะ ลองบรรยายเขาซิตาเขาเป็นยังไง มองตาเขาแล้วพูดไปซิว่าตาเขาเป็นยังไง
ตาเขาเป็นยังไง
เออแบบว่ามันแบบว่า เอ้ย มันสื่อความหมาย มันแบบว่ามันใสหรือว่า
เออ
เดี๋ยว
มันอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอะไรสักอย่างครับ
เฮ้ย มันมองแล้วมันยังไง
มันมีเลสไน
มองแล้วมันมีเลสไนอะไรอยู่ในตา
มันมันมันใช่
กันไปนะคะอ่ะโฟร์ทยังไงชอบตาเขายังไง
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้ชอบปากครับแต่ว่าไปผิดทาง
อ้าว
ไปผิดทาง
ให้ให้อภัยน้องนะ น้องชอบปากนะคะ แต่ว่าน้องไปผิดทางนะคะ น้องไป
ใช่
อ่ะท
ผิดทาง
ปากแบบ
ำทำไมชอบปาก
เออ เออ
เป็นอะไรนะ
กระจับกระจับ
รู้จักกระจับไหม
คืออะไรอ่ะ
อธิบายกระจับก็อธิบายยากเนาะอ่า
เออยาก
ขออนุญาตเปรียบเทียบแล้วกันเนาะ กระจับเนี่ย ถ้าเกิดว่าให้พูดง่ายๆเนี่ย ลักษณะมันเหมือนเขาควาย
อ๋อเออ
คือมันดีใช่ไหมครับ
คือมันดี คือมันจะเป็นทรงโค้งที่มันที่มันแบบได้รูปสวย ถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกับปากอ่ะ
อ่า
เออ กระจับเนี่ยที่จริงอ่ะ มันจะเป็นพืชชนิดหนึ่งโอ๊ยทำไมนั่งอธิบายกระจับคุณขา
อ่า โอเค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 
ครั้งหน้า Innisfree นะคะ เอากระจับนะคะ เป็นส่วนผสมลงไปด้วยนะคะ เป็นตัวอย่างลงไปจะได้มีภาพให้ดูนะคะกระจับเนี่ยมันก็จะเป็นพืช
โอเค
เคยรู้จักกระจับไหมอย่างนี้เลยค่ะ
สอง
ลงท้าย ศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ใครลงท้าย ศูนย์หนึ่งสาม มา มาเดินออกมาเลยจ้ะ เดินออกมาเลยค่ะ เดินมาชูเลย ขออนุญาตสองท่านนะคะ ศูนย์หนึ่งสาม โต๊ดบ่ได้ เราอยู่บนดิน เราอยู่บนดินแบบมีโต๊ดเข้าใจไหม ได้ท่านใดคะ ศูนย์หนึ่งสาม ขออนุญาตค่ะ พี่พี่ขามีไหม ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสาม นะคะ ศูนย์หนึ่งสาม
เรื่องกันยังครับ ยังเลยต้องไปดูนะครับนะสนุกมาก
สนุก แล้วก็คอนเสิร์ตตอนนี้กำลังซ้อมอยู่นะครับ fan meet My School President Prom Night Live on Stage ครับกำลัง
วันที่เท่าไหร่
ฝึกซ้อมกันอย่างอะไรนะครับ
จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า ครับ
โอ้ยเก่งมาก
ตอนนี้บัตรตอนนี้บัตรหมดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังซื้อ live streaming กันได้อยู่
อ่าใช่ครับ
มีโชว์ให้พวกคุณรอดูกันแน่นอนครับ
ส สนุกแน่นอนครับ ก็ฝาก Innisfree ไว้ในอกอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะอาฝากน้องๆด้วยนะคะ เจมีไนน์แล้วก็โฟร์ทประเมิ
ครับ
นะคะค่ะอาก่อนจบงานในวันนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอขอบคุณนะคะ เหล่าผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ ฉันขอเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านค่ะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ Manager ค่ะ และท่านที่ สาม ค่ะ คุณจองโฮชเวค่ะ President of Amore Pacific Thailand นะคะ และโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากทางเซ็นทรัลพัฒนานะคะ ขึ้นถ่ายภาพด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงวันนี้พวกเราสามคนนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าเจอกันแน่นอนนะคะกับ Innisfree ขอบคุณค่ะ